One hour later.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D R O F คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะก็กลับไปอยู่กับบท บี อาร์ แน่นอนนะครับผมก็ตอนนี้ บี อาร์ ยาวๆครับผมใครที่แหมคิดถึง บี อาร์ รัก บี อาร์ นี่กดติดตามช่องผมไว้เลยนะครับเพราะว่าช่องผมนี่เป็นช่องของ บี อาร์ นะ <laughs> เอ็ม พี มานิดนิดนิดหน่อยๆนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น บี อาร์ นะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูมาใหม่ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็โอ้โหพูดลิ้นพันหมดแล้วตอนนี้ก็ฟาร์มเฟิร์มอะไรไปหาของเก็บหานู่นหานี่ไปก่อนครับแล้วก็ไปค่อยไปเจอกับคนนะครับทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะมาเล่นปืนอะไรจากปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปนั่นเองนะก็คือเจ้าตัว M ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมเจ้าตัวโหดเลยนะครับเพิ่งเป็น meta มาประมาณสักสามซีซั่นสี่ซีซั่นประมาณนี้ผมจำไม่ได้นะครับประมาณสามถึงสาม สามซีซั่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ตอนนี้ก็มาเอาฮออะไรนะครับเพื่อจะไปเอาอัปเกรดแล้วก็ไปเอา airdrop กันนะครับผมวันนี้ก็ตอนนี้ก็จะเป็น เอ็ม สิบสาม กับเอ้ย เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับกับอ่าเจ้าตัว เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ โอ้โหเกมนี้ M มันเยอะ เอ็ม สิบสาม เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ M นู่น M นี่ เอ็ม เอส เอ็ม ซี โอ้โห M เอ็ม สี่ อีกโอ้โหนะ M เยอะเหลือเกินนะครับ เอ็ม สี่ แอล เอ็ม จี อีกนะฮะเยอะมากเลย M นำหน้าเนี่ยตอนนี้ก็มาเอาอัปเกรดกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงแรกๆอาจจะแบบเขาเรียกว่านะยิงยังไม่เยอะนะครับช่วงแรกๆนี่คือฟาร์มก่อนนะครับแล้วก็เก็บของเก็บนู่นเก็บนี่นะฮะเดี๋ยวจะไปเดือดๆเอาช่วงข้างหลังนะครับโอเคเดี๋ยวนั่งฮอไปเลยไปลุยเลยเพื่อนนะครับก็ต่อไปก็น่าจะไปเอา airdrop กันแล้วนะครับมันจะเป็น step อย่างนี้แหละนะครับฟาร์มแล้วก็อัปเกรดแล้วก็ airdrop ถ้ามันในเมืองไม่มันไม่มีคนนะถ้าในเมืองมีคนก็อาจจะแบบกินเวลาไปนานมากเลยนะครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวไปกันดีกว่าเฮ้ยมีคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนสเก็ตมาแถวนี้สวัสดีครับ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 เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยฮะโอ้โห เอ็ม สิบสาม ที่ผมพูดเลยนะ เอ้ย เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แม่งเอ้ย เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะผมพูดเลยนะ เป็นปืนที่ไม่จำเป็นต้องแต่งก็ได้ เออ นะครับ ไม่จำเป็นต้องแต่งครับ เก็บพื้นอย่างเงี้ย โคตรโกงเลยครับ นะครับ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ย แล้วก็ เอ็ม สิบสาม ก็เหมือนกัน จริงๆ เอ็ม สิบสาม มันเป็นปืนกลที่ ไม่จำเป็นต้องแต่งก็ได้ แต่ว่าถ้าแต่งก็จะยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ M เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่คือเล่นไปเหอะนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาเอา AirDrop สี ฟ้านะครับ หรือ AirDrop ชมพูนั่นเองนะครับ ก็มาเอาผมเอาเป็น เอ็ม สิบสาม ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เอามาป้องกันตัว เพราะว่า เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ผมยังไม่รีบนะครับ เพราะว่า เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เก็บพื้นเล่นมันก็โหดนะครับ แต่แค่ว่ากระสุนมันน้อยอะไรเงี้ย แล้วแต่นะครับ แต่ผมมองแค่ว่ามันกระสุนมันน้อย แล้วก็เสียงมันไม่เร้าใจนั่นเอง เสียงมันดังเกินไป ผมชอบเสียงแบบเก็บเก็บเสียงหน่อยนะครับ เองอะไรของเองเนี่ย บินไปบินมาลงมาดิ ลงมาดิ โอ้ ต้องให้ยิงเรียกนี่ ไปเพื่อน ลุย นะครับ เอาเพื่อนคนหนึ่งไปไหนเบอร์หนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับ สวัสดีครับ เบอร์หนึ่งไปด้วยกันไหม เขาขึ้นไปทำอะไรข้างบนอ่ะ <laughs> ฮัลโหลเพื่อน มาไหมเนี่ย เดี๋ยวผมรับเพื่อนก่อนนะครับ ผมไม่ได้ไม่รู้จักใครเลยครับในนี้นะครับในสามคนนี้คือผมกดมากับแชทแชทโลกนะครับ ผมมาคนเดียวนะครับ กดมากับแชทโลกนะฮะ โอเค อ้าว อ้าวเพื่อน อ้าวเขาไม่มานะครับ ไปแล้วเขาน่าจะไม่อยู่นะครับ หรืออะไรก็ตาม โอเค เพื่อนลงไปอีกคนนึงน่าจะมาด้วยกันนะสองคนนี้ นะครับ ผมก็มากับเบอร์สี่เลยแล้วกันโอ้ยมีคนยิงกันอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็มีฮอจอดสองลำ ว้าว ตรงนี้น่าจะเดือดน่าดู อุ้ย ข้างหลังก็มี ว้าวว้าวว้าวผมจอดตรงนี้เลยแล้วกันนะ อุ้ย โอ้โห กระเด็น ลุยดีกว่า ลุยดีกว่านะฮะ แหม่ ไม่ได้ยิงเลยนะตอนนี้ คนเหลือสี่สามคนแล้วผมยังไม่ได้ยิงใครเลย ยิงบอทไปสามตัว เอ้ย ยิงคนไปคนหนึ่งบอทสองตัว เอ้เอ้ย อ้าว ทำไมผมรู้สึกว่ามีคนยิงฮอผมวะ ทำไมผมได้ยินเสียงคนยิงฮอผมวะ เรียบร้อยนะ ฮอผมระเบิดไปแล้ว ใครมันยิงวะ ฮะ เอ้ย แม่งเอ้ย ฮอยิงหายากๆอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอก เราน่าจะปักหลักอยู่เมืองนี้ไปก่อนครับ เพราะว่าคนเยอะอยู่ เอ๊หาคนยิงฮอก่อน แม่งอยู่ไหนวะ ไม่มีนะฮะเฮ้ย ข้างหน้าเสียงปืน อยู่ตรงตึกตรงนี้ อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหน เอ้ย นั่นไง เขา เอ้ย เดี๋ยวเรามีฮอด้วย โอ้โห มันจะเห็นผมไหมเนี่ย ถ้ามันบินเหนือหัวผมมาเนี่ย อ๋อ นั่นไง เอ้ย โอ้โห เต็มเลย เต็มเลย ผมยิงก่อนเลยแล้วกัน เอาตัวนี้เลยขับฮอ ขับฮอมา นี่อ่ะ อุ้ย กระตุก กระตุกนิดนึงครับ ไม่เป็นไร มาดิมา มาดิมา เองยังอยู่เองใช่ไหม มาชุบเพื่อน ชุบเพื่อนเหรอ ชุบเพื่อนเหรอ ข้าอยู่ตรงนี้จ้า อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมปาระเบิดซ้ำไปเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยว เพราะว่ามันสโมกแล้ว นะครับ มันสโมกผมมองไม่เห็น ปาระเบิดยัดไปเลยแล้วกัน นะครับ แล้วก็เอาอีกลูกหนึ่งไป อีกลูกหนึ่งนอนเนาะนะครับ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยไหม เรียบร้อย อันนี้น่าจะเป็นศพเก่า แล้วก็ซ้ำ อื้อหือ ซ้ำศพเดิมเฮ้ย โอ้โห ขับรถไป ขับรถมา มานี่ จอดเลย ตรงนี้น่าจะโดดไปแล้วคนหนึ่งเมื่อกี้นะครับ ผมเห็นอยู่ โอ้ย ตรงนี้มีคน ขับรถชน airdrop เฮ้ย โอ้โห ผมนึกว่าเขาจะลงมาเอา airdrop โอ้โห อ้าว แหมไม่เป็นไร ตรงนี้คนยังเยอะอยู่นะครับ เพิ่งได้มาแค่สองคนเองนะ จากที่ลงมาเนี่ยนะฮะ แต่ว่าคนมันค่อนข้างจะมีเลยนะตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อน เหมือนว่าบ้านฝั่งนู้นนั่นไง ผมเห็นแล้ว สายตาพี่ดีนะน้อง นี่ไง ร่วงไปดิ ร่วงไปหนึ่งนะฮะ ร่วงไปหนึ่งนะครับ ข้างหน้ายังมีคนขับรถอยู่เลย เอ้ย เดี๋ยว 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 ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงปืน ผมได้ยินเสียงปืนนะครับ ยืนส่องอะไรตรงนั้น อ้าว เรียบร้อย หมดตี้ไปดิ น่าจะหมดตี้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาตายเลย เขาไม่น็อกนะครับ ไม่รู้ไปโดนตี้ไหนน็อกมาหรือว่าโดนผมเมื่อกี้นะครับ น่าจะโดนผมเมื่อกี้หรือเปล่านะ เพราะผมเก็บไปสี่คนเลยนะเมื่อกี้ โอเค ขับรถไปดีกว่านะฮะ ขับรถไปดีกว่า ตรงนี้คนน่าจะขยับขยายกันแล้วนะครับ คนฝั่งนู้นน่าจะเยอะ โอเค แล้วก็วนหาอยู่แถวนี้ไปก่อนเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่า เฮ้ย ผมเห็น ผมเห็น ผมเห็นบนบ้านหลังนี้สองคน แต่เราเป็นนินจาไง เฮ้ย ได้ไง ได้ไง ผมโผล่แล้วยิงผมอยู่ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็น ไอ้หนุ่มเองอย่าเพิ่งบวกดิ ข้ายังไม่พร้อมเลยโถ นะฮะ เดี๋ยว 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 โอ้โห เดือดจริงๆ สองคนนี้ มันอยู่สองคนครับ แหม่เขายิงเรียกเขาโหดเลย ผมไปอย่างนี้ดีกว่า ผมไปเดี๋ยว เฮ้ย ไม่ยิงเรียกนะ <laughs> มันยิงเรียก เดี๋ยวเองโดนฆ่า เดี๋ยวเองโดน อยู่ตึกฝั่งนู้นใช่ไหม นั่นไงครับ มันยิงอยู่นะครับ อย่านะ ผมเห็นนะครับว่าโผล่หัวออกมาตรงนี้ก็ตายไปสิ <laughs> โอ้ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะฮะ แม่งโคตรโกงเลย อันนี้ผมเก็บ AirDrop มาแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ ใครไม่ทันดูนะครับ ก็เก็บ AirDrop มานะครับ ปืน เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มา เพื่อนมันโดดลงไปแล้ว ขวามือข้างหน้าเรา ยังไงจ้าน้องโก๊ต โอ้โห เรียก Airborne Legend ด้วย Airborne Legend ด้วยหรอ Airborne Legend ด้วยหรอ เรียบร้อยนะฮะ ลงไปนอนแดนเลย ตอนนี้ก็เก็บไปเก้าคนแล้วนะครับ ก็โอเคอยู่นะ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ โอเค ตรงนี้ก็เก็บไปสอง เขาน่าจะตายหมดแล้วป่ะ ผมไม่มั่นใจนะครับ ว่าเขาหมดตี้หรือยังนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ขึ้นเขาไปก่อนดีกว่า ปล่อยเพื่อน เพื่อนตายไปแล้วหรือยัง ยังไม่ตายนะ ยังไม่มีใครตายนะเพื่อน นะ เพื่อนก็อยู่กันเป็นกลุ่มดีครับ ไม่กระจายมากเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนะ ผมว่าเนินนี้มันมีแล้วว่ะ ผมว่าเนินมีกลิ่นแล้ว ผมได้ยินข้างบนนี่ไง นี่ไง นี่ไง มาดิมา เอ้ย เอ้ย โอ้โห ตัวเดียวกันไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมด มาดิครับ เอ็งยิงพี่ไม่โดนเหรอ โหดีนะเขาไม่เก่งแล้วเขามาสอง เอ้ย ผมก็ตกอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะผมปั๊มก่อนก่อน ชิปหายแล้วเขาชาร์จผม มาดิครับ ก็มาดิ เอ้ย โหย เกือบแล้ว ผมยิงเขาไม่โดนเมื่อกี้ โอ้ เกือบแล้ว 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 ไม่นะ เอ้ย เอ้า เพื่อนตาย ชุบไม่ได้ด้วย โอ้ วงมันแคบแล้วนะครับ แหม่ ดีนะสองคนนี้เขายังยิงผมไม่ตายนะ ไม่งั้นนี่ผมร่วงแล้วนะเมื่อกี้ ทั้งค้าง ทั้งยิงไม่โดนนะฮะ โคตรกากเลยกู เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน เพราะว่าเพื่อนตายแล้วนะครับ แถวนี้มีไหม ไม่น่ามีนะครับ ไป เพื่อนตายไปแล้วคนหนึ่งนะครับ เพื่อนน่าจะตึงมือกันน่าดูแล้วผมมาช่วยแล้ว ผมเห็นแล้วตรงนี้มีคนขับรถอยู่ ยิงเข้าไปดิ มาดิมา ร่วงไปหนึ่ง ยังไงครับ เพื่อนเป่าร่วงไปสอง โอ้โห support ได้ดีครับตอนนี้ เป็นไง คนขับรถตรงนี้ มาดิมา เปลี่ยนรถเหรอ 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 เอ็งจะไปไหน โอ้โห ขับรถซิ่ง ขับรถซิ่งนะฮะ หนีไปแล้ว ตอนนี้ก็ฆ่าหมดสิบสามคนแล้วนะครับผม ผมพอใจแล้ว จริงๆผมพอใจตั้งแต่สิบคนแล้วนะฮะ ค่าขึ้นมานี่เหลือแต่กำไรเลยนะครับ อุ๊ย เหมือนเห็นแอร์โบนแล้วก็มีคนนะฮะ แอร์โบนที่ผมเห็นแต่ไกลๆเลยนะฮะ โอเค ผมยังยิงไม่ได้นะ เขาเดินไปเดินมาแล้วมันไกลด้วยนะครับ กะระยะปืนยากมาก ข้างหลังก็มีรถอีก โอ้โห จะเยอะไปไหนแล้วเพื่อน ตอนนี้เพื่อนกระจายกันอยู่แล้ว เบอร์สอง อื้อหือ ข้างหน้ายังไง ร่วงไป ร่วงไป โอ้โห ร่วงไปสอง โดนหัวไปดิ โอ้โห เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ็งจะโกงกันไปแล้วนะฮะ แหมมันจริงๆเลย ตอนนี้ก็คือเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งนี่อยู่ห่างกันไกลแล้วผมก็อยู่ตรงกลางเลยนะครับ เดี๋ยวนะผมเห็นอะไรอยู่ <laughs> นอนทำไมตรงนี้ ผมเห็นนะครับ ตาวิเศษเห็นนะ เออ วันนอนอยู่ตรงพุ่มไม้ นอนอยู่ตรงไม้นี่คือสีมันตัดกันมากเลยครับ และหญ้าก็ไม่ได้สูงเลยนะ แหม นอนเป็น พับจี เลยนะครับ <laughs> ทำไม่ได้นะ ผมมองเห็นนะครับ อยู่ไกลๆก็เห็นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลือสองคนสุดท้าย เอ้ย ใช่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  ใช่ปะ คนสุดท้ายปะวะ หรือสองคนสุดท้ายวะ ช่างมันเถอะฮะ โอเค อ๋อ ผมเหลือสองคน เขาเหลือสองคนนะฮะ โอเค ตอนนี้เพื่อนก็ตายไปแล้วสองคนนะครับ เนี่ยตรงเนินเนี่ย มันมีแถบอยู่อ่ะ ผมว่ามันต้องมีคนแน่ๆอะนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันลงรถแล้วใช่ไหม เห็นขับแว้นๆอยู่ <laughs> ขับแว้นๆอยู่เมื่อกี้ หยุดทำไม หยุดทำไมรถอ่ะ เออ จะเข้าวงใช่ไหม เอ้ย ข้างหน้า โอ้โห นั่นไง โอ้ย ผม เอ้ย อื้อหือ เขาเจ็บอ่ะ ผมบอกเลย เอ็ม สิบสาม ผมแรง เขาเจ็บอ่ะ ขวา เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาเลยตอนนี้ ขอปั๊มก่อนก่อนละกันนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะไหวไหม เขาน่าจะเก่งน่าดูเลยนะครับ เล่นลูกซองด้วย แล้วเพื่อนผมไม่รู้จะฆ่าได้ไหม ผมฆ่าเองมา ผมฆ่าเองมา เรียบร้อยไปแล้วที่หนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้ก็โห ใครอยากรู้ของแต่งนะ ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมบอกของแต่งใน BR นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม